ไฟไม่หมดครับ
อ้าวติดแล้ว โอเคครับเราก็ถ่ายรูปกันตรงนี้เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปที่หน้าห้างกันต่อนะครับ หน้าห้างนี่ไม่ใช่ห้างนานะครับ <laughs> ขำตาอ้อพี่ผาย
Yeah. I don't believe in destiny.
นี่ แซด เอ็กซ์ ยังหล่อ
Just do what's best for me. Don't listen to my enemies, they're just full of jealousy. Yeah, this legacy, you gon' see what's left of me. You gon' see success in me. You ain't seen the rest.
โอ้รอ รอรอ
I just be the best at what I know.
รอจัด
Better than the rest, just watch me grow.
โคตรหล่อ
Put me to the test and watch me go.
เย้ เจ้
This is my quest, I'ma make it known. They call me obsessive, oh I know. Call me selective with my notes. Call me aggressive with my flow. Call me offensive even though Yo, I ain't gonna lie, life's tough. Try to get by, life's rough. Try to do it right, it's not enough. Even though you try, you still mess up.
ทูโทโมไม
But I'm still gonna fight for what I love. Still gonna die for what I love. Still gonna try, I won't give up. Still gonna fight until I've won. They say I'm way too obsessed and I've got nothing left, and I'm not quite there yet, but those words they'll regret, cause I've got something left and I'm not giving in.
เข้ามาวน
I will not let them win.
ใน โลตัสเล่นนะ
I won't stop till the end, no.
มาขี่รถเล่น ยังไง เอาตรงนี้ใช่ไหม
I've been through some injuries.
ไป ไอ้เหี้ย เดี๋ยวรู้เรื่องเลย อันนี้เราเข้าทางแต้ใช่ไหม เราเข้าทางแต้ใช่ไหม ที่เราเคยไปอ่ะ ตอนนี้เรามาที่ห้างแล้วรู้สึกว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ อ๋อ บรรยากาศถ่ายรูปมันไม่ได้ เขาเรียกว่าอะไรนะพื้นที่ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ เราจะไปที่สวนน้ำกันต่อนะครับ แหม่ จะรอจริงคันเนี้ย หล่อเกิน ฮะ
กูเลยไม่กลัว
<laughs> เราท่องเงียบอยู่คนเดียวอ่ะ
แปดร้อยเอานั้นอ่ะ อะไรวะ บล็อกมันเปิดอ่ะ แฮนด์บาร์บล็อกของฮอนด้า
อะไรอ่ะ ซูเมอร์เอ็ก
แปดร้อย ไปริ้วเลยแปดร้อยปีทิ้งอยู่แถวนี้อยู่เลย
<laughs>
เฮ้คำหาพ่อมึงเลย
ยกล้อใครยกล้อตรงนี้ได้ไหมเก่ง เขาคาไงก็วันนั้นในเด็กมันยก ตีมือแตก แต่
อันนี้เข้าซอยหน้าเต้ป่ะวะ เข้าซอยหน้าเต้ป่ะ หรืออ้อม มา ปั๊บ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  เสียงตดดังจัดเลยปั๊บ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  โอเคครับเดี๋ยวขอตัวไปถ่ายรูปกันก่อนนะครับผม
Two thousand years later.
ตอนนี้ก็แยกย้ายกันแล้วนะครับเพราะว่า เออออกตรงนี้เลย ตอนนี้ก็แยกย้ายนะครับฝนตกนะ กระทันหัน ไปเราก็กลับบ้านกันนะ โอ้โห ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปกันด้วยนะจ๊ะกับผม MB สองหก TH ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ ฝนตก โอ้ย เปียกปอนกันเลยทีเดียว